โอ้โห ตกใจ 3,000 เทอร์โบเบิ้ลตัดสับระเบิด พร้อมบรรทุก พร้อมวิ่งทำกิน เอาไปขนผลไม้ เอาไปขนบักพร้าว เอาไปแลนงานก่อสร้าง เอาไปเข้าไฮ่เข้านาเข้าสวน ซิ่งชิบหาย จัดส่งร่องล้อแม็กที่แม็กซิ่งยางไล่ไฟล้อล้น ขวัญใจด่านตรวจ โอ้โหยเบาะซิ่งอีก โอ้โหยแดงซิ่ง โอ้โหยไอ้แดงมันเป็นนักสู้ โอ้โหยโอ้กระจกกันหน่อยๆผู้เฒ่าเอาไปว่าอะไรอย่างได้ตามาดี เออ ฝาคาร์บอน โอ้โหหน้ามันหล่อจริงๆ เครื่อง 3,000 นะครับผม ดูห้องเครื่องดิ โอ้โหงบ 5,000ท่อดูดทรงดูดสด อ้าว ปีแรกงวดผ่อน 5,000 หลังจากนั้นผ่อน 8,000 บาท กับตอนเดียว 3,000 เทอร์โบ ปี 2018 เอาไปทำกิน เอาไปวิ่งใช้งาน เอาไปค้า เอาไปขาย เสี่ยยะจัดให้ แชร์ไปวัยรุ่น เจ้า